จีนวล นวล เอ้ย หิวอีกแล้ว นอนแล้วก็หิวนะ ไข่ต้ม เอามือลงก่อน เอามือลงก่อน เอามือลง เออ อีกแล้ว อีกแล้ว กินไข่ต้ม ก็จะมาบอกเทคนิคนะครับว่าทำยังไงให้มีผู้ติดตามขึ้นทุกวัน วันละนิดวันละหน่อยนะครับ ก็เทคนิคเดิมนะครับ พยายามมีส่วนร่วมกับชุมชนให้มากๆนะครับ พยายามเข้าไปดูคลิปของเพื่อนๆให้จบ เข้าไปกดไลค์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ พอเราทำอย่างนั้นเพื่อนๆเขาก็จะมาดูช่องเรา แล้วก็ทำเหมือนกันเลยครับ กดติดตามช่องเรา คอมเมนต์ช่องเรา กดไลค์ช่องเรา ดูคลิปเราจนจบ นาทีก็จะขึ้น ยอดไลค์ก็จะขึ้น ยอดวิวก็จะขึ้น <coughs> อย่างน้อยวันละห้าหกคน หรือวันละ 10 คน วันละ 50 คน วันละ 100 คนนะครับ ดีกว่าไม่ได้ผู้ติดตาม ไม่มียอดวิว ไม่มียอดไลค์เลย ใช่ไหมสีนวล ใช่ไหม ไอ้นี่ นี่ หิวไข่ต้มอีกแล้ว กินไข่ต้มใช่ไหม อันนี้ นี่ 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 นะ อ่ะ ขอมืออีกข้างหนึ่ง เอาลง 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 เอามือลง เอาอีกข้างนี้ ขอข้างนี้นะ <laughs> มองแล้ว น้ำลำไยลูก กินน้ำลำไยเหรอ มานี่มา เดี๋ยวเอาไข่ต้มให้ เดี๋ยวไปดูไข่ต้มให้ อ่ะ นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน อ่ะ ขอมือข้างนี้ เออ ไป เดี๋ยวเอาไข่ต้มให้ลูก